ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเราจะมาคุยกันแล้วกันว่าแบบเอยเราได้ไปดูอะไรกันมาบ้างช่วงที่ผ่านมาอ่าในช่วงช่วงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหรือแบบช่วงเร็วเร็วนีออ้ก็มาแชร์ au, แชร์เม้าเมส์กันแหละกันไม่ได้สปอยไม่ได้รีวิวอะไรแค่นั้นนะเอารมณ์เหมือนว่าเพื่อนเฮ้ยมึงดูนี่ยังวะอะไรอ,ะอย่างเงี้ยคุณดูอะไรมาผมหรอผมดูซีรีส์เกาหลีชื่อเรื่องว่าแท็กซี่ดรายเวอร์แท็กซี่ดรเวอร์เ้ยผมผมเคยเห็นเป็นในเว็บตู툰 t ท็กซี่เดเวอร์เนี่ยตอนนี้ตอนนี้มีซีซั่นสองละเพิ่งซีซั่นสองเพิ่งจะมาซึ่งซีซั่นสองนี่น่าจะจะออนอยู่บน Netflix v i e วิวูวูอ่านว่าอะไรวูหรือวิวไม่รู้ผมอ่านวูอ่ะอูแล้วกันอ่าผมบูตามคนเลิกบูวีไอยะนะอ่านว่าอะไรก็ถ้าอ่านผิดพวกเราได้นะครับอ่คือตอนนี้ฉายอยู่ในวู อ่าซีซั่นสองซีซั่นหนึ่งก็ฉายอยู่อืมอ่าส่วนส่วนเน็ตฟลิกเนี่ยก็มีเน็ตฟลิกนี่ฉายซีซั่นหนึ่งอย่างเดียวซีซั่นสองไม่มาเออซึ่งที่ผมดูนยผมดูแค่ซีซั่นหนึ่งโอเคซีซั่นสองยังไม่ได้ได้ดูมันเป็นไงแท็กซี่ไดเวอร์แล้วก็เป็นเป็นซีรีส์เกี่ยวกับการแก้แค้นเข้าเรื่องเลยกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์กรองค์กรหนึ่งเป็นองค์กรใต้ดินแล้วกันอ่าที่ชื่อว่าแท็กซี่สีรุ้งอ่าแล้วก็คือคนในองค์กรเนี้ยก็จะประกอบด้วยแบบประธานอแแล้วก็มีบบ มีมีคุณพระเอกของเรื่องในชื่อคิมโดกีอือก็จะเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวคอยแก้แค้นเลยเป็นตัวเป็นตัวบู๊เลยอ่าแล้วก็จะมีสนับสนุนอีกสามคนก็คือมีน้องผู้หญิงน้องน้องเรียกว่านางเอกหนึ่งแล้วกันอ่ก็คือเป็นแบบเป็นเหมือนแฮกเกอร์ประจําทีมอ่ามีแฮกเกอร์เออแล้วก็มีอีกสองคนก็เหมือนเป็นช่างบันทีวิศวะประจําทีมคอยซัพพอร์ตอะไรเงี้ยเออซึ่งแต่ละคนที่มารวมกลุ่มกันเนี่ยเขามีปมใหญ่ๆกันมากนั้น ปมก็คือมันเป็นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้แค้นของเหยื่อที่ uh huh. ได้รับความไม่เป็นธรรม uh huh. จากกระบวนการทางกฎหมายแล้วกัน uh huh. โดยเฉพาะเนี่ยสมาชิกในทีมแท็กซี่ไดเวอร์เนี่ย oh, เขาคือเป็นเหยื่อมาก่อนอเขาก็เป็นเหยื่อมาเหมือนกันเขาถึงได้แบบมารวมตัวกันเพื่อที่แบบเขารู้ว่าเอ้ยบางทีเนี่ยกฎหมายก็อาจจะช่วย ได้ไม่เต็มที่แล้วกันนะว่าง่ายเบื้องหน้าเนี่ยของขององค์กรแท็กซี่สีลุงเนี่ยก็เหมือนเหมือนเปิดเป็นอู่แท็กซี่ทั่วไปแหละเออแต่เขาก็จะมีแบบฐานทับใต้ดินอะไรของเขานะเออเหมือนมีฐานทับใต้ดินอะไรอย่งเงี้ยอะไรอารมณ์แบบแบบลงไปในแบบฐานทับของแบทแมนอะไรอย่างเง้ยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็อ่าคนที่จะมาใช้บริการเขาเนี่ยก็คือแบบก็จะแบบเขาจะไ่ไปไปมีแบบ พวกอะไรนามบัตรหรือว่ามีสติกเกอร์ไปแปะตามที่ต่างๆโดยเขาใช้ประโยคสั้นๆว่าคืออันนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ๆของเกาหลีเหมือนกันที่คนมักจะฆ่าตัวตายจากการเป็นเหยื่อถูกอาชญากรรมหลายๆอย่างเยอะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือสะพานสะพานอะไรนะอของเกาหลีที่ไม่แน่ใจที่คนชอบไปโดดสะพานฆ่าตัวตายเขาจะไปแปะสติกเกอร์ไว้ว่า อย่าตายแก้แค้นดิให้เบอร์ไว้อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าแบบมันจนหนทางจริงลองโทรมาก็จะมีแท็กซี่วมาอพีมารับไปเราก็เล่าให้ฟังแล้วก็เริ่มเริ่มแก้แค้นตามกระบวนการนี้ไปอะไรเงี้ยก็ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าแบบโหมันมันเป็นซีรีส์ที่แบบมัน มันมันได้เหมือนกันนะม,มันได้คือเราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบการการแก้แค้นเป็นเรื่องที่ดีนะอืม,อมหรือการใช้กําลังเป็นเรื่องที่ดีแต่ผมผมรู้สึกได้เลยว่าแบบคนเหมือนคนทวินหาความยุติธรรมที่ที่เบื้องบนไม่สามารถมอบให้เขาได้อะจากช่องโบ่ต่างๆทางกฎหมายหรือจากแบบจากผู้มีอิทธิพลจากคนรวย อืมอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยซึ่งคดีที่เกิดในซีรีส์แท็กซี่ไดเวอร์เนี่ยครับส่วนใหญ่มีแรงบันดาลใจมาจากคดีจริงนะอ๋อเหรอฮะซึ่งแบบมันมันมันเป็นภาพสะท้อนปัญหาสังคมของประเทศเกาหลีใต้เลยอ่าอย่างเช่นแบบอ่มันก็จะมีคดีที่แบบว่าอ่าฆาตกรคนหนึ่งแล้วกันที่แบบเอ่อแบบทารุณกรรมอันนี้อันนี้เอผมพูดถึงเรื่องจริงนะอืมอที่เขานามาเป็นแรงบันดาลใจในซีรีส์ทารุณกรรมแบบ เหยื่อ<ะ>แล้วก็บบสุดท้ายเนี่ยฆาตรกรคนนี้ถูกตัดสินจำคุกแค่สิบสองปีแล้วก็ปล่อยตัวออกมาซึ่งในวันปล่อยตัวเนี่ยสังกระแสสังคมนี้เรื่องจริงเลยนะคัดค้านกันมากมีคนร่วมลงชื่อกว่าหกพันกว่าคนแหละเพื่อแบบเฮ้ยไม่เ,มอ,เออแล้วก็มีคนมาแบบประท้วงอยู่หน้าแบบอารมณ์เหมือนเรมือนเํือนจำอะแบบอวันที่ปล่อยตัวว่าแบบเฮ้ยไม่แบบ ต้องแบบพิจารณาคาดีใหม่นะไอ้อน,นี่มันโทษมันทําไมมันได้รับโทษแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยก็เป็นเป็นหนึ่งในตอนหนึ่งที่ที่มีในซีรีส์นี้เหมือนกันอืซึ่งถามว่าทําไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ในข่าวน่ะบอกไว้ว่าแบบเพราะว่าตัวคนร้ายคนเนี้ยเขาอ้างว่าในวันที่ก่อ,กอเหตุเนี่ยเขาเขาอยู่ในสภาพที่ไม่มีสติเขาเมา เขาถึงได้รับการตัดสินโทษแค่นี้ก็เลยแบบก็เลยเป็นที่มารู้สึกว่าอันเนี้ยจะเป็นเป็นปมของท่านประธานแท็กซี่ไดเวอร์ด้วยซ้ํานะเออแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีคดีที่แบบว่าเออมันมันเกี่ยวพันกับความ,มเรื่องจริงๆเรื่องราวจริงคือเรียกได้ว่าเรื่องเนี้ยเอาเอาคดีจริงมาใช้มาเป็นแรงบันดาลใจทําหมดเลยเช่นแบบคดีฆาตรกรต่อเนื่องคืออารมณ์เหมือนแบบไซโคพาธอะ อออเออคือแบบอันเนี้ยในในในซีรีส์เนี่ยเหมือนเหมือนจะเป็นปมของพระเอกเลยซ้ํานะเออซึ่งแบบฆาตกรต่อเนื่องในในเรื่องจริงนะในในความเป็นจริงเนี่ยฆาตกรคนนี้แบบแทบจะไม่รู้ผิดชอบโชวดีเลยได้ซ้ําอ่ะเออคือแบบถูกสัมภาษณ์ว่าแบบทําไมถึงทํารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทําลงไปไหมคําตอบที่เขาตอบคือแบบเขารู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่เขาทํา และถ้าเกิดว่าเขาได้รับการปล่อยตัวเขาก็จะทำอีกอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือพูดถึงข่าวจริงออที่ซีรีส์นี้หยิบหยิบคดีนี้มามาเป็นเรื่องเป็นราวก็แต่ในซีรีส์จะนําเสนอยังไงลองไปดูกันนะครับนอ,อ,อกจากนั้นก็ยังมีแบบพวกคดีที่แบบเกี่ยวกับความรุนแรงในโรงเรียนอย่างเงี้ยการบุลลี่การการ,การทารุณกรรมขอ,ของแบบเพื่อนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้ดูแล้วก็รับคือมันแรงกันระดับฆ่าตัวตายบีบให้ใช่คนมีบีบให้เหยื่อ ่าอยากจะฆ่าตัวตายคือแบบไม่อยากอยู่แล้วอย่างทั้เลยใช่ไหมโอ้ด๊ดีหอดคูสุดนะคือคือจริงๆแล้วซีรีส์ The Taxi d ซ i v ไดเวอร์เนี่ยดูดูดูหน้าหนังดูอะไรเนี่ยไม่รู้สึกว่าจะแบบจะดีฟขนาดนั้นนะบทจะมันดูเหมือนคอมเมดี้ก็ก็ออกจากคอมเมดี้แต่พอบทลงลงเรื่องจริงๆอ่ะคงเป็นเพราะว่าเขาเอามาจากเรื่องจริงมันเขาเลยแบบเขาเลยทำได้แบบถึงอ่ะ ทำแล้วแบบโอ้โหมันบีบหัวใจแล้วมันก็แบบมันรู้สึกว่าแบบรีเสิร์ชอ่ะเออมันรีเสิร์ชเยอะช่อทำการบ้านหาข้อมูลมันเยอะแล้วมันทำให้เราได้เห็นกระบวนการยุติธรรมที่แบบว่าเอออย่างน้อยในในซีรีส์เรื่องเนี้ยก็ยังทำให้เราเห็นแสงว่าแบบนอกจากอ่าเหยื่อที่จะต้องมาพึ่งพากระบวนการใต้ดินอย่างแท็กซี่ไดเวอร์แล้วเนี้ยแล้ก็ยังเห็นว่าแบบเฮ้ยมันยังมีหน่วยงานของอายการอ่ะที่มีหน้าฟ้องเออ ึ่งแบบอายการเนี่ยก็แบบก็แบบดีดีแบบแบบตรงชิ้นตรงฉินน่ะก็พยายามที่จะสู้เพื่อแบบแล้วมันเราเห็นความหวังว่าแบบเฮ้ยอืมโลกนี้มันไม่ได้เราอยากให้โลกไม่ได้โหดร้ายขนาดนี้นเราอยากให้โลกมีคนแบบเนี้ยเ,เราอยากให้ความเป็นจริงแล้วกันซึ่งเราไม่รู้ถามว่าวันนี้เรารู้สึกอย่างนั้นไหม <laughs> แต่เราอยากให้ความเป็นจริงมีคนแบบนี้แล้วกันที่แบบที่เขาต่อสู้เพื่อแบบ นั่นเท่ากับว่าโลกจริงที่เราอยู่มันอาจจะมีปัญหาเรื่องการให้ความยุติธรรมกับคนหรือเปล่าวะใช่อันนี้เราพูดถึงแบบอ่ะนี่มันซีรีส์เกาหลีอืมแล้วนี่เป็นเรื่องราวจริงๆที่เกิดเป็นข่าวในเกาหลอีอืม,อมใช่แล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบเหยื่อเนี่ยเป็นแบบคนที่มีต้นทุนชีวิตต่ํากว่ามีโอกาสน้อยกว่า กว่าฆาตกรใช่คือฆาตกรีดยเป็นคนที่มีต้นทุนทางชีวิตดีกว่าใช่เหยื่อที่เขากระทาเกือบทุกอย่างเกือบทุกเกือบทุกตอนทุกคดีใช่ไหมมันมันเหมือนจะเห็นว่าเนี่ยทําไมคนที่แบบที่เราไม่ได้เราไม่ได้ตัดสินเอ้ยเราไม่ได้ว่าว่าใครต่ำกว่าสูงกว่านะแต่เราพูดว่าเฮ้ยคนที่ที่มีกําลังสูงกว่าในด้านต่างๆเนี่ยทำไมทาไมต้องมันรังแกคนนั่นไงไซโคพาธฆาตกรหลายๆคนมีปัญหาทาง จิตเวหลายๆคดีไม่ได้เป็นโรคจิตนะอ๋ะอเหรอเออผมยกตัวอย่างข่าวข่าวหนึ่งแล้วกันซึ่งก็เป็นหนึ่งในตอนหนึ่งนะคืออันนี้เป็นข่าวข่าวจริงเนี่ยเป็นเป็นโรงงานเกลืออ่าแต่ในแต่ในซีรีส์เขาไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นโรงงานอื่นอะไรก็ว่าไปนะคือเรื่องจริงคือโรงงานเนี้ยเบื้องหน้าเนี่ยเจ้าของโรงงานเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนดีอะจะไปคุณเน้นว่าเป็นคนดีที่แบบ รับผู้พิการประเภทต่างๆเข้ามาทำงานที่โรงงานของตัวเองให้โอกาสเขาโดยแบบว่ามีตัวเชื่อมก็คือแบบเหมือนเจ้าหน้าที่ส่งของส่งเคราะห์สักคนหนึ่งที่คอยส่งผู้พิการมาให้เราสปอยปะเนี่ยไม่ไม่สปอยผมอยู่เรื่องจริงอ๋อในเรื่องจริงเลยใช่ไหมแล้วก็แบบในโรงงานจริงๆแล้วเบื้องหลังค้าวิวาหรอทารุณกรรมต่างๆนู้นนี่นี่ แต่เบื้องหน้าไอ้นี่ยมันได้รางวัลมันได้แบบเนี่ยไซโคโพาธอันเนี้ยแหละมีปัญหานะ<อ>คือคือมันมันเป็นอาการหนึ่งแหละอืการแสดงออกในใด้านลบอะ่ะ<อ>มันเป็นอาการหนึ่งของผมก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นหรอกแบบเฮ้ยไม่ปกติแล้ว<อ>ซึ่งแบบโอ้โหแล้วคนพวกเนี้ยเหล่าเนี้ยพอมีหน้ามีตาในสังคมพอมีฐานะอืมพอมีอะไรหลากหลายเนี่ยกลายเป็นว่าแบบ กระบวนการยุติธรรมทําอะไรเขายากจังเออจริงนี่เราพูดถึงเกาหลีนะเกาหลีนะเออซีรีส์ด้วยอ๋อในเรื่องจริงเรื่องจริงที่เกาหลีด้วยคือเออเออเออออนั่นแหละครับอ่ะโอเคไม่ให้มันเยอะไปกว่านี้นี่ที่พูดมาในแค่ส่วนหนึ่งนะจริงๆมันมีโหถ้าไปดูจริงๆงมันมันมีมันมีประเด็นใหญ่ที่เป็นเมนของเรื่องอันที่ผมเล่าเนี่ยมันคือแบบมันคือ มันคือในตอนในตอนแล้วกันแต่มันมันไม่ใช่เส้นหลักนะก็คือมันจะแยกทีละคดีคดีคดีกันไปอาจจะเชื่อมโยงกันไหมอ่าเชื่อมโยงกันมีมีความเชื่อมเพื่อนำไปสู่อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีพอย n ใหญ่อยู่อ่ามีพอยใหญ่อยู่ซึ่งแบบโอ้ถ้าดูแล้วผมว่าก็เป็นไงก็มันก็จะหดหู่ปนกับอยากมีความหวังก็ลองดูแล้วกันบางคนอาจจะชอบอ่าอะซึ่ง จริงๆผมอ่ะผมผมขอปิดท้ายได้เนี้กันผมชอบประโยคประโยคนึงในในซีรีส์เรื่องนี้นะเป็นแบบคืออันนี้เป็นฉากที่อายการอายการสาวม,มันก็เหมือนจะเป็นนางเอกกันอือก็นนคือเป็นฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐที่คอยอช่วยเป็นเป็นคอยหาความยุติพดุงอยู่ความยุติธรรมอีกคนหนึ่งเขาก็ทําคดีของเขาแหละอแต่คดีที่เขาทํามันก็เป็นคดีใหญ่อ่าซึ่ง ท็กซี่อะไรว่าก็ทำทำยุ่งแบบใต้ดินเออพารัลเลลกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะอเออมันเป็นฉากหนึ่งที่เขาเหมือนเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อายการคนนี้เขาเขาแบบรู้สึกแบบหดหู่กับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาาพยายามอยากจะช่วยคนแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ทำไมมันยากเย็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะอเออผู้ช่วยของเขาอะก็พูดขเขาว่าก็เหมือนให้กับคอยให้กำลังใจเขาตลอดแล้วประโยชน์เนี่ยเขาให้กำลังใจว่าแบบเฮ้ยเขาอะเขานับถือคุณคนเน,นี้ยเออ แล้วก็เขาเชื่อในกระบวนการของกฎหมายเนี่ย mm hmm. เพราะว่าเขาเขาชอบในหลักการนี้นะเขาเรียกว่าหลักการสันนิษฐานผู้บริสุทธิ์ไทยก็ใช้แบบนี้ใช่ไหมเร,เ,ไเราเพิ่งได้ยินเราเพิ่งได้ยินเมื่อเร็วๆนี้เองได้ซ้ำอืม mm hmm. แบบเขาเรียกนะจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผิดใช่เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ใช่เขาใช้คําว่าแม้เราจะพาดผู้กระทําผิดไปหลายร้อยคนแต่ก็ไม่ควรลงโทษผู้บริสุทธิ์แม้แต่คนเดียว เข้าใจแหละคือกฎหมายเนี่ยมันกฎหมายมันไม่มันมันต้องมีช่องโหว่อยู่แล้วแหละใช่ไหมวันนึงมันวันนี้ยังไม่มีวันหน้ามันก็ต้องมีแต่ช่องโหว่นั้นน่ะแม่งต้องไม่ทำลายคนบริสุทธิ์ไว้เพราะฉะนั้นมันเป็นความยากในการพิสูจน์ความผิดและความบริสุทธิ์ซึ่งตรงส่วนเนี้ย มันเลยกลายเป็นช่องโหว่จุดที่ว่าคนที่มี power มีอำน,นาจมีเงินมีอะไรพวกนี้ยเหนือกว่าสามแบบมักจะเอามาใช้ตรงนี้เพื่อให้ตัวเองรอดอแล้วให้คนอื่นผิดอะไรประมาณมนั้นเนี่ยเหมือนอันล่าสุดที่เราได้ยินว่าที่เราดูกันมาตอนเนี้ที่กําลังเกิดขึ้นเนี่ยมีหลักฐานปหละ่ะเอาใช้ประโยคเมื่อกี้ในหนังก็ได้นะคือ,อแบบจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผิดอะ่ะเออแอ,อยูอยังบริสุทธ ื S <S แต่ถ้าพิสูจน์ได้แล้วจริงๆเนี่ยอืมถ้าทําจริงๆก็ขอเชิญรับชะตากรรมอย่างสาสมแล้วกันนะครับใช่ครับทําจริงไม่จริงไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามแต่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วครับอืมทิ้งท้ายแล้วกันซีรีส์อีกแล้ววหรเนี่ยอทอิ้งท้ายแล้วกันซีซั่นสองก็น่าดูนะม,มีมีทิ้งติ่งไว้แล้วใช่ไหมซีซั่นสซีซั่นสองคือซีซั่นสองก็แบบไม่ได้ต่อไม่ได้ไม่ได้ก็เป็นก็เป็นคดีใหม่เป็นเป็นคดีใหญ่ ใหม่อะนะแต่ว่าก็วิธีเดียวกันคือเอาเรื่องจริงมาเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าจะมีเรื่องคดีที่แบบดังมากๆของเกาหลีออืคดีหนึ่งที่แบบอ่าไอดอลที่ไปเกี่ยวพันกับผับผับหนึ่งแล้วอะไรอย่างนั้นเออทิ้งไว้แค่นี้นะติดตามดูครับซีซั่นสองติ่งไว้ให้แล้วออันนี้ไม่ได้สปอยดนะผมผมก็กะจะรอดูกะจะดูต่อเหมือนกันอย่พลาดนะฮะอ